กินไข่ต้มกับไข่ลวกต่างกันอย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่กว้างมากๆเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเภสัชเอมจะตอบในสไตล์ของการดูแลของลูกค้าของเภสัชเอมนะคะ นั่นก็คือเภสัชเอมเป็นที่ปรึกษาดูแลรักษาสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ เราจะเน้นการดูแลคนไข้ที่น้ำตาลปรับไม่ได้ ไขมันปรับไม่ได้ ความดันปรับไม่ได้นะคะคำตอบที่เภสัชเอมจะให้นี้เป็นคำตอบสำหรับคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ แนะนำให้กินเป็นไข่ต้มมากกว่าไข่ลวกนะคะ เพื่อลดการติดเชื้อท่านใดที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ท่านจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าบางคนเนี่ยค่ะ เป็นแผลก็หายช้าหายยาก ป่วยก็ป่วยบ่อย ป่วยแล้วก็หายช้าอีกนะคะ เหตุหนึ่งที่เป็นแบบนี้ก็คือว่าขาดการกินโปรตีนที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ เมื่อท่านรู้แล้วก็จะต้องเลือกโปรตีนให้ถูกต้องนะคะ หากท่านใดสนใจโปรตีนที่ไม่มีน้ำตาล สามารถทานได้ทุกวันทักคุยกับเภสัชเชมค่ะ